สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดูเอาบรรยากาศตอนเช้า 9 โมงเช้า เนเธอร์แลนด์มาให้ดู ดูดู แดดออกอยู่ดอกแต่ว่าฝน เมื่อกี้ฉันก็ไปลุยฝนเก็บมะเขือเทศมาละนะ เหลือแต่ต้นข้าวโพดก็เหลือแต่ก้าง ก็จะได้เก็บแล้วแหละ แต่ว่าบ่อยากลุยฝนเก็บ เดี๋ยววันหลังก่อน ตอนนี้หนาวแล้วจ้า ฉันพูดภาษาบ้านฉันเด้อ เพราะว่าแม่ฉันก็ดูอยู่แม่ เหมือนกับว่าเป็นการคุยกันกับอีแม่ไปด้าเนาะ นี่ อากาศตอนนี้พี่น้องเอ้ย 9 องศา หนาว ดูถั่วฉันดู เดี๋ยวใส่หมวกก่อน หาหมวกใส่ก่อน หมวกก็บ่กันฝนดอกอันนี้ มะเขือก็ยังมีอยู่ มันก็คือสิบ่ใหญ่ให้ดอก ดู ดู มันหนาวมันก็เลยเป็นอย่างงี้ นี่ใหญ่ให้บ่บุนี่ เดี๋ยววันเสาร์นี่สิเล็มเก็บอยู่เนี่ย โอ้ย เป็นตาเสียดายเนาะพวกแกเอ้ย ดูอะ ดูอะ มันจะใหญ่ให้ฉันไหมนี่ อันใหญ่ก็มีอยู่ เดี๋ยววันเสาร์นี่ ก่อนวันเสาร์นี่จิเก็บมะเขือซะดอก นี่ จิเล็มเก็บข้างบน อยู่บนในกระถางผักก็มีหน่วยใหญ่อยู่ เดี๋ยวจิเก็บไปให้น้อง นี่ดอกก็มี ดอกก็ยังหลายอยู่ เงาะก็ยังอยากออกมาอยู่เด้ แต่ว่ามันหนาวเนาะ มันก็บ่แม่นผักประเทศหนาวเนาะ หนาวมามันก็ตายแล้ว ดูอะ หน่วยใหญ่ก็มีอยู่ เนี่ย ข้างบนก็หน่วยใหญ่ก็หลายอยู่ เห็นอยู่ อันนี้บรอกโคลี อันนี้ทนได้อยู่ หนาวส่ำนี่ ดูถั่วฝักยาวฉันพวกแกเอ้ย ดูบ่ ดูบ่ อีแม่เอ้ย ถ้าแกดูอยู่ ดูถั่วฉันดู นี่ หน่วยน้อยๆก็หลายนี่ ฝนตกมาเป็นอย่างงี้จ้อย ดูดู นี่ แล้วบ่ใหญ่ฉันจ้อย ฝนตกมาแล้วแบบเป็นอย่างงี้ ตะปุตะปิที่ขึ้นราเหรอ ดู เงาะยังอยากงามอยู่เด้ เงาะยังอยากออกดอกอยู่ แต่เงาะก็ไปต่อบ่ได้ หนาวเนาะ มันก็ โอ๊ย ทำใจ นี่แหละ ปลูกผัก ดูบ่ ดูบ่ โอ๊ย ดูถั่วฉัน ก็จิได้เล็มเอานั่นแหละนี่ เล็มเอา เนี่ย บ่ใหญ่ไปหน้าดอกดิ บ่ใหญ่ไปนี่ดอก บ่ใหญ่ไปกว่านี้ดอก ส่ำนี้ก็จิได้เก็บแล้วแหละ จิเล็มจิเก็บแล้วแหละ จิเก็บไปฝากน้อง นี่ พอได้แจกกันกิน แกะ กะจิบ่คือดอก ดอกนี่กะจิบ่ได้เป็นหน่วยดอก กะจิตายก่อนแหละ ดอกก็ยังหลายอยู่เด้ แต่ว่ากะจิเหี่ยวกะหล่นคือเก่าแหละ หนาว ดูเหลืองหมดแล้ว โอ้ย ข้าวโพดนี่ฉันก็จิได้หาเวลามาดึงต้นทิ้ง บักพริกก็คือกัน เดี๋ยวก็จิได้มาเก็บ แต่ว่าบ่อยากลุยฝนนาน เปียก เชอะแฉะ รำคาญ ดูหน่อกล้วยฉัน สามหน่อ นี่ก็จะได้หาแนวมาคุมเด้นี่ กล้วยน้ำว้าอย่างดีพุ้นเด้ ในตู้ก็ โอ้โห นี่หน่วยใหญ่อยู่ในตู้ก็ได้ ในตู้ก็เป็นแปลกๆ เดี๋ยวนี้ เป็นแบบเหี่ยวๆ ก็มี เดี๋ยวจะพาเขาไปดูเด้อ และอีกอย่างหนึ่งหน้าบ้านฉันแหม มีเห็ดเฉยแหม เห็ดผึ้งหวานน่ะแหม เดี๋ยวจะพาไปดูเด้อ เดี๋ยวไปดูในตู้ก่อน นี่ชะอมฉันก็เอามาไว้ตรงนี้แล้ว เริ่มเหลืองแล้ว บ่ทันได้กินจักยอดอยู่ <laughs> นี่เข้ามาในตู้ก็อุ่นอยู่จักหน่อยอยู่ แต่ว่าถั่วก็เหลืองคือกันแหม เห็นไหม ถั่วก็เหลือง โอ้ยเนาะ นี่มะเขือก็ถืกเจาะ น้อยเนาะ มารผจญ พริกก็ยังงามอยู่เด้ รุ่นที่สามนี่ เก็บไปแล้วสองรุ่น คิดว่านะ สองคือสามบ่นี่ จำบ่ได้แล้ว ถั่วนี่ก็สาหัสพอๆ กัน มันบ่ใหญ่ไปหน้าไหมเนี่ย เป็นหน่วยมาแล้วก็เป็นอย่างงี้ แม่เอ้ย ดูบะ คือจิบ่คือดอก คือจิบ่คือดอก แต่ว่ามะเขือนี่ก็โอเคอยู่ มะกอ นี่ไหม ที่ฉันว่ามันเป็นเหี่ยวๆ ก็มีนี่ไหม นี่ไหม จักก็เป็นไอ้บุนี่ ต้นก็คือยังใหญ่ยังงามอยู่ ก็คือยังอยู่ในตู้ เป็นไรยังค่อยเหี่ยว นี่มะเขือยาวก็ยังมีอยู่ พอได้เก็บ นี่แหละ สะเลเตกะ โอ้ เดี๋ยว สะเลเตกะบานมาเรื่อยอยู่ บานมาแล้วก็โรยไปเป็นธรรมดาเนาะ เวลาเข้ามาในตู้นี่ก็หอมเด้ นึกถึงแม่ใหญ่ฉันเนาะ ตั้งแต่สมัยแต่เป็นเด็กน้อยน่ะ นึกถึงแม่ใหญ่เพิ่นชอบดอกอันนี้ คนเฒ่าเนาะ สมัยก่อน หอมหอมเลยนี่น่ะ ดอกมหาหงส์ใช่ไหม เห็นเพื่อนๆ คอมเมนต์เข้ามาว่าชื่อดอกมหาหงส์ <gasps> มะเขือ ยังมีอยู่ เดี๋ยวบ่ทันเก็บดอก นี่เป็นไรยังเหี่ยว อยากเหี่ยวก็เหี่ยวไป เนาะ นี่มาละ ยกเข้ามาข้างในแล้วก็ ก็ยังอยู่ได้อยู่ แต่จะอยู่ได้นานเท่าไหร่บุ <laughs> ก็ลุ้นต่อไป ดูหน่วยนี่ก็ไปละ เฝ้าพระอินทร์แล้วหน่วยนี่ อันนี้ก็คือจะบ่คือดอก ไป คือก็เด็ดทิ้งเนาะ ไว้ก็แย่งอาหารกันเฉยๆ ส่วนกัญชาก็ไปละจ้า ผักเหม็น บ่ได้ใส่ฮอดต้มไก่ บ่กล้าทำกิน <laughs> กลัวเมาว่าซั่น อันนี้อันใบบัวบกก็งามงามเด้ แตกนู่น ห้อยไปนู่น ใบเตยนี่ได้ตัดไปทำขนมแล้วเด้นี่ ได้ตัดไปทำขนมทีหนึ่งแล้ว เราอะไรเนาะ อันนี้ปลาตูมแขก เออ ปลาตูมแขกก็เด็ดยอดไปแล้ว เอ้า ทำไมยังมาเป็นราแล้วนี่ อย่านะ อย่านะ อย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ มะเขือพวงฉัน คือบ่นี่ อุตส่าห์หอบเข้ามาข้างใน ที่เป็นหน่วยหายเดิงบอก โอ้ เห็นถั่วพูหน่วยใหญ่หน่วยนึง โอ้ เก็บก่อน เก็บถึงบ่ละทีนี้ เก็บก่อนเด้อ เก็บถึงบ่หนู ลอดหูลอดตามาได้ยังไงวะ นี่แหละ แต่จีเบิดเราก็ได้ทีละนิดทีละหน่อยอย่างนี้แหละ เดี๋ยว เถอะ ไปเองไปดู ไปเลาะดูเห็ดหน้าบ้านดู ที่จริงหน้าบ้านมันก็รถผ่านไปผ่านมา จักรยานผ่านไปผ่านมา ที่ไปนั่งเก็บเห็ดก็อยากอายเขาอยู่เด้ <laughs> บ้านเจ้าของดอกว่า แต่ว่าก็อายคน ข้ามถนนไปก็ส่งเห็นดอกเห็ดอยู่เด้ ดอกขาวๆ ดอกไอ้บุญนี่ เดี๋ยวเอาไอ้ Google Lens ไปถ่ายดู ถ้าเองเอา Google Lens ถ่ายดูอะ มันก็บอกเองนะว่าคืออะไร นี่มะเขือดูฉันเก็บมาเหรอ ทิ้งไว้คาต้นกลัวมันเน่าไหม มันก็เลยเก็บมาเบิดเลย พุ้นน่ะ สามสี่เข่ง เก็บมาไว้ทิ้งอย่างงี้ มันก็สิแดงหายอยู่ดอก เดี๋ยวฉันจิทยอยหอบไปที่ทำงาน ก็ได้บวบกับฟักทองหน่อยมาหน่อยหนึ่ง ก็ได้อะไร เปปิโนเมลอน นี่ไหมทุกคน หน้าบ้านเจ้าของด้วยนี่ ว่านี่เห็นอยู่มาเปิดไปรษณีย์ นี่ไหม เห็นเห็ดไหม นี่เมื่อวานนี่รอยฉันเด็ด ดอกหนึ่ง เอาฝังไว้คืนก่อน นี่ไหม นี่ไหม ดูเห็ดไหม แล้วก็นี่ไหม แล้วก็นี่อีกไหม แล้วก็เห็ดผึ้งหวานก็เห็นเด้ เดี๋ยวเด้อ นี่แหม อันนี้เฒ่าแล้ว เพราะว่าตรงนี้ตัดหญ้าก็เลยตัดหัวมันไปแหม <laughs> เดี๋ยวจิบอกให้คนกับบ้านบ่ตัดหญ้าอยู่ บอกอย่าตัดหญ้าเด้อ ให้เห็ดมันขึ้นซั่นดอก นี่ นี่อีกนี่ แต่ว่าตัดหญ้านะ พอต้องตัดหญ้าไปไง ก็ไปตัดเอาเห็ดนำมันนะ มานี่ตรงหน้าบ้านฉัน นี่เดี๋ยวฉันจะพาข้ามถนนไป ไปดูตรงนี้ ฉันเห็นเห็ดอยู่ ดอกขาวๆ ไหม ดูว่าเห็ดอะไร โอ้ ดอกก็ใหญ่เลย ว้า ดอกใหญ่เลย โอ้ เห็ดไอ้บุญ กล้าเก็บดอก บ่กล้าเก็บดอก บ่รู้จัก นู่นน่ะ นู่นน่ะ โอ้ ในนู่นก็ตั้งหลายนู่น ในนู่นก็เต็มอยู่ เห็ดไอ้ล่ะฮะ เดี๋ยวฉันจะเอานี่ถ่ายดูก่อน เอากล้องอันนี้ถ่าย Google Lens ถ่ายดู ถามดูว่าเขาคือเห็ดอะไร เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวถ่ายอันไหนดี ถามอากูก่อน เองถ่ายรูปเขาแล้วเขาก็จะบอกเองไง ว่าคืออะไร ก็จะมีชื่อมาให้ เดี๋ยวอ่านดูกันเด้อ สรุปแล้วมันก็บอกชื่อเห็ด แล้วก็ว่าเกิดทางไหน มาจากทางไหน ต้นตอมาจากไหน แต่ว่ามันบ่ได้บอกว่ากินได้หรือบ่ได้ ก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ แล้วก็บ่กล้าเก็บกินดอก โอ้ย นี่อีกนี่ โอ้ย นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ถามอากูก่อนว่าเห็ดอะไร เดี๋ยวเด้อ ถาม Google ก่อน อยากรู้อะไรถามอากู โอเค เอาไปอ่านดูก่อนเด้อ เอาไปอ่านดูก่อน อันนี้เขาบอกว่ากินได้ นี่ ตรงนี้เขียนอธิบายไว้ว่ากินได้ แล้วก็บอกว่าชื่ออะไร นี่กำลังจะออกมาอีกก็หลายอยู่ นี่ ดูจักดอก เขาบอกว่ากินได้อยู่วะล่ะ แต่ฉันบ่กล้ากินดอก กลัวชักแงกๆ เอาไว้นี่แหละ <laughs> เออ เอาไว้ดูเนาะ ไปเก็บแอปเปิลน้อยดีกว่า เดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างดูว่าจะมีเห็ดอีกบ่ เดี๋ยว อันนี้เอาไว้ดู นี่แอปเปิลเหลือนก เดี๋ยวจะเก็บเอาอยู่ แล้วก็จีเล็มเอามาดู โอ้โห ดูเพลี้ย นี่ดูเอาไว้นี่ เดี๋ยวก็จะได้เล็ม แล้วก็จะได้ดึงต้นทิ้ง ปีนก่อน ปีน โอ้ย มะเขือฉันหน่วยใหญ่อยู่เด้อนี่ โอ้ ใหญ่เติบอยู่ เหลืองหมดแล้ว จิตายแล้ว นี่ นี่ พอได้เก็บอยู่ เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มตายละ ตายแล้วเนาะ โอ้ย จิได้ปลูกเอาใหม่แล้วเนาะ ที่นี่เนาะ โอเค ได้อยู่ดอก เก็บไปฝากน้อง นี่ โอ้ย ดูดิ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ หน่วยน้อยๆ นี่ก็คือจิอยู่ส่ำนี้แหละเนาะ คือจิบ่ใหญ่ดอกเนาะนี่เนาะ โอ้ อยู่ในกระถางบนนี่ก็ได้หลายอยู่นี่ โอ้ นี่ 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 บ่ได้ขึ้นมาหลายวัน มัวแต่ยุ่ง ที่ทำงานยุ่ง เพราะว่าน้องสะใภ้กลับบ้าน น้องสะใภ้ต้องกลับบ้านด่วน เพราะว่าหลานชายเสีย ก็เลยบ่ค่อยได้เข้าสวน โอ้ นี่ยังหลายอยู่ โอเค ก็ได้เก็บอยู่หนึ่ง หนึ่งก็บักใหญ่ เกลือก็มี ป๊าด อันนี้ฉัน เดี๋ยวที่บอกมันลูกสาวมาเก็บอยู่ ลูกสาวมันชอบกิน หน่วยใหญ่ก็มีอยู่เด้ ลูกสาวมันชอบกิน เดี๋ยวที่บอกมันมาเก็บ บ่ได้มาเก็บกิน งั้นก็เน่าทิ้งเนาะ อ๋อ นี่เก็บหน่อยๆ หน่วยเน่าทิ้งก่อน นี่แหละทุกคน ฉันไปปีนเอาแอปเปิลก่อนเด้อ จบคลิปแค่นี้แหละ ขอบคุณเด้อที่รับชม เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า